สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำบริการใหม่นะครับ จาก Line Man พร้อมส่วนลด 50% นะครับ Line Man Eco นะครับ หรือพูดง่ายๆก็เป็นบริการรถเหมาครับ ถ้าเปรียบก็คล้ายๆ Just Grab นะครับ ไม่ใช่ Grab Car นะครับ เพราะว่า Line Man Eco นี้ส่วนใหญ่จะเป็นแท็กซี่นะครับ ร่วมอยู่ด้วยมากคล้ายๆ Just Grab ซะมากกว่านะครับ ขั้นตอนนะครับไปดูกันอันดับแรกนะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับคำว่าเรียกรถครับ จุดสีแดงนี่นะครับ เลือกจุดที่จะรับนะครับ ปักให้ถูกด้วยนะครับ วิธีการเรียกรถที่ถูกต้องอยู่มุมขวามือบนนะครับ วิธีปักหมุดยืนยันจุดรับนะครับ จุดสีเขียวคือที่ที่เราจะไปนะครับ สามารถพิมพ์ก็ได้นะครับ ผมสมมติเราจะไปตลาดประตูน้ำนะครับ หรือถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่แล้วก็สามารถเลื่อนได้ถ้าคนรู้แผนที่นะครับ สามารถจับเลื่อนเอางี้หรือว่าพิมพ์ไปใกล้เคียงแล้วก็เลื่อนเอาได้นะครับ สมมติผมจะไปตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วกดถัดไปครับ ใส่ชื่อเรียกนะครับ เบอร์โทรศัพท์และข้อมูล อย่างเช่นบ้านแล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ หรือจุดสังเกตต่างๆนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันครับ อันนี้นะครับ ก็จะให้ดู Line Man Eco นะครับเขาเขียนว่ารถยนต์ทั่วไปหรือรถแท็กซี่ที่ใกล้ที่สุด ก็คือเป็นบริการเหมานะครับ ไปที่นี่ 160 บาท นี่ยังไม่รวมค่าทางด่วน ค่าที่จอดรถนะครับ เหมือนบริการ Just Grab นะครับ ส่วนถ้าเป็น Line Man Taxi ก็จะอยู่ที่ 125 ถึง 173 บาท อันนี้ก็ไม่รวมค่าต่างๆเหมือนกัน แล้วก็คิดตามมิเตอร์นะครับ ตามระยะทางนะครับ สมมติว่าไปเจอรถติดก็จะขึ้นตามมิเตอร์ อันนู้นจะรถติดหรือจะอะไรก็ไม่เกี่ยวนะครับ เราเหมาจ่าย 160 บาท จบแค่ตรงนั้นนะครับ ส่วนคูปองนะครับ ให้กดตรงคำว่าคูปองนะครับ ครั้งแรกนะครับจะลด 50% นะครับ สูงสุด 100 บาท 1 ครั้งนะครับ ส่วนครั้งถัดไปได้ลด 25% 4 ครั้ง สูงสุด 40 บาทต่อครั้งนะครับ ได้ 4 ครั้งนะครับ ส่วนมุมซ้ายมือนี้จะเป็นคำว่าเงินสดนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น wallet ก็ได้ เปลี่ยนเป็นบัตรเครดิตหรือเป็นอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเงินสดเราก็ติ๊กคำว่าเงินสดนะครับ เพียงแค่นี้แล้วก็กดคำว่าเรียกรถได้เลยครับ รถเขาก็จะมารับแล้วก็พาเราไปส่งนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือถูกใจฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ